ดังหยาดฝนชโลมล่าวนาชื่น แผ่นดินฟื้นทุกมลายคลายโศกสัน สยามรัฐวิวัฒนาค่าอนันต์ พระสกนิกรเกษมนิรันดร์พระบันดาล พระไทยไทยแหล่งใดร้อนทรงผ่อนทุกข์ อำนวยสุขพิพัฒน์เพิ่มเฉลิมสาร ดำรงธรรมนันสันติจิระการ สิริยิ่งมิ่งชัชวาลสำราญไทย สองพระหัตถ์ปกเกล้าเหล่าปวงราช สองพระบาทญาตราเหนือดำเนินใต้ สองพระเนตรแลซ้ายขวาเมตตาไกร สองพระกันสดับใดได้ปรีดา ร้อยมาลาภกาพันอันวิจิตร ร้อยลิขิตกลอนกวีศรีภาษา ร้อยใจพักจักรีวงศ์ทรงธรรมา ไทยทั่วล่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายวิเชียรชัยสอน ผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมา